อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องสเปรย์สมุนไพรดับกลิ่น วัตถุประสงค์ในการทำการทดลองนี้คือ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมวัสดุอุปกรณ์ หลังจากนั้นคือเราไปล้างใบเตยให้สะอาด แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเพิ่มความหอม จากนั้นก็คือตั้งแอลกอฮอล์บนไฟอ่อน แล้วก็ใส่ใบเตยลงไป รอจนเดือด แล้วยกขึ้น ใส่ในภาชนะ รอให้เย็น พอเย็นตัวลงแล้ว ก็นำมาใส่ในขวด จากการทดลองพบว่า สเปรย์ที่ทำด้วยใบเตย มีกลิ่นหอม และสามารถดับกลิ่นได้ในห้องน้ำและห้องครัว